สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพิจิก 16-31 สิงหาคม 2566 เรามาดูกันว่าความรักของชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้ อาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปซะทุกท่านนะคะ ขออภัยล่วงหน้าด้วย การเปิดแบบไพ่ยิปซีเป็นการเปิดแบบสาธารณะ ไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะ ชาวพิจิก คู่รักครอบครัว โอ้ ว้าว มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย คู่รักครอบครัว คู่รักครอบครัวค่ะ เรามองว่าคุณกำลังจะเตรียมการเตรียมวางแผน ร่วมกันเปิดธุรกิจหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ภายในครอบครัว นะคะ เป็นการเตรียมการ เป็นการเตรียมวางแผน หรือเป็นการกำลังเริ่มต้นนะคะทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าพึงพอใจอยากจะทำนะคะ เป็นอีกหนึ่งงานทางเลือกสำหรับคู่รักครอบครัว ซึ่งบ่งบอกได้ว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันก็ไม่ได้ว่าอยู่ดีๆ มันประสบความสำเร็จ มันต้องใช้ความพยายาม ความมุ่งมั่น ความมุมานะ อุตสาหะต่างๆ นานานะคะ ใครที่เริ่มต้นมาแล้ว ช่วงนี้ก็เริ่มมองเห็นแล้ว เริ่มมองเห็นแสงสว่างแล้ว เริ่มมีความหวังแล้วว่า เนี่ยที่เริ่มต้นทำมานั้นน่ะ มันเริ่มมีความคืบหน้า มันเริ่มมีการพัฒนานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็ยังต้องหมุนเงินต่อไปนะคะ ยังต้องหมุนเงินต่อค่ะ โดยเฉพาะ เรามองว่าคุณ ก็ต้องมีงานส่วนอื่นเข้ามาหมุนเวียนนะคะ ในเรื่องของรายจ่ายภายในครอบครัว ช่วงนี้ภายในครอบครัวอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นด้วยค่ะ ชาวพิจิกแม้ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในยามที่คุณมีปัญหาอุปสรรค คู่ของคุณจะต้องเข้ามาส่งเสริม เข้ามาช่วย หรือการลงทุนหรืองานส่วนตัวของคุณ เอ๊ะ คุณอาจจะมีในลักษณะที่ว่า ไม่เชิงไม่เพียงพอ คุณจะต้องได้คู่เข้ามาช่วยส่งเสริมนะคะ คุณอยากจะลงทุนเพิ่มก็ได้ คู่ของคุณก็ต้องช่วยส่งเสริมนะคะ ของชาวพิจิกนะคะ ส่วนในตำแหน่งของ คนที่ค้าขายดีอยู่แล้ว คนที่ค้าขายมีอาชีพประจำดีอยู่แล้ว ช่วงนี้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ จะมีโชคนะคะ มีโชคในเรื่องของการได้ลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าที่เคยเงียบหายไปนะคะ กลับเข้ามาใช้บริการ หรือบางท่านช่วงนี้ได้เพื่อนเก่า นะคะ ได้เพื่อนเก่านะคะ กลับ มาช่วยกัน กลับมาร่วมกันได้ ถึงแม้ว่าคุณจะมีครอบครัวคุณก็ยังมีเพื่อนนะคะ คุณก็ยังมีเพื่อนเข้ามาช่วยส่งเสริม หรืออาจจะมีอะไรที่ว่าอยากจะตัดสินใจร่วมกันทำนะคะ ส่วน ชาวพิจิก มีเรื่องของ การได้เงินเก่าๆโชคเก่าๆนะคะหรือชาวพิจิกช่วงนี้จะมีโชคค่ะโชคการเงินนะคะใครที่รอเงินตกเบิกเก่าๆหรือรอเงินอะไรเก่าๆอยู่นั้นรอเงินจากการขายที่ขายทางก็ยังได้คุณก็จะมีเงินก้อนช่วงนี้ชาวพิจิกมีโชคสำหรับคู่รักและครอบครัวนะคะชาวพิจิกคู่รักคู่ใด ต้องการอยากจะมีบุตรมีบริวาร หรือไม่แน่ใจว่าเฮ้ยช่วงนี้เราแปลกๆไปหรือคู่ของถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็สังเกตคู่ของคุณนะทำไมอารมณ์หงุดหงิดทำไมอารมณ์เหวี่ยงวิงสังเกตดูได้เลยถ้าใครอยากจะมีบุตรมีน้องมีโอกาสมีบุตรมีน้องนะคะส่วนในกรณี สำหรับคนที่ทำงานในองค์กร ช่วงนี้งานมีเรื่องต้องเร่งเคลียร์เร่งสะสางเต็มไปหมดเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะคะ คุณอาจจะโดนกดดันจากหัวหน้าแล้วล่ะหรือคุณอาจจะต้องโดนกดดันในลักษณะ การทำยอด นะคะการทำยอดเพราะบางท่านทำงานในองค์กรเนี่ยลักษณะเป็นการทำยอดนะคะเป็นการทำยอดเข้าบริษัทอย่างเงี้ยคุณมีแรงกดดันนะคะเรามองว่าคุณมีแรงกดดันแต่เราก็เชื่อว่า เดี๋ยวคุณจะได้คอนเน็กที่ดีๆแหละทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้ผ่านพ้นไปได้อารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเรามองเห็นว่าชาวพิจิกช่วงนี้มีโชคค่ะ ความรับผิดชอบภายในครอบครัวยังสูงอยู่นะ มีงานประจำมีงานส่วนตัวนะคะก็ต้องเอามาหมุนเวียนนะ ชาวพิจิกช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง การเดินทางที่เกี่ยวกับติดต่องานได้การเดินทางในการ เจรจานะคะ กับลูกค้าได้ นะคะตรงนี้ ชาวพิจิกมีโอกาสได้ปรับปรุงบ้านทำบ้านหรือบางท่าน อยากจะเอาบ้านตัวเองเนี่ยมาทำเป็นที่ทำกินนั่นก็ถือว่าเป็น ทางเลือกใหม่ของคุณที่ดีนะคะเป็นโอกาสดีๆที่เรามองว่าตรงนี้คุณคาดหวังมากเลยว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีเราทำแล้วขึ้นมานะคะการค้าการขายเปิดร้านค้าคุณว่าคาดหวังว่าอยากจะได้กำไรนะคะคุณคาดหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จแล้วเราก็มองว่าโอกาสของชาวพิจิก น่าจะมาแล้วนะคะน่าจะมาแล้วน่าจะเป็นโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วล่ะนะคะส่วนท่านใดที่ ออกงาน เร็ววันนี้คุณจะได้ข่าวดีจากที่ทำงานใหม่แล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าได้ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณพึงพอใจพออกพอใจด้วยนะคะส่วนใครที่คาดหวังอยากจะปรับตำแหน่ง หรือขึ้นเงินเดือน ภายในองค์กรอาจจะมีการปรับโครงสร้างนะ บางคนก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากเลยนะคะว่าคุณจะได้ในตำแหน่งที่คุณต้องการหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ได้ในตำแหน่งที่คุณต้องการเนี่ย เราเชื่อว่าในหลายๆท่านอาจจะตัดสินใจเปลี่ยนการทำงานเปลี่ยนแนวงานของคุณไปเลย นะบางคนทำงานเป็นพนักงานก็ออกมาทำงานส่วนตัว นะแต่เราก็มองว่า ถ้าใครที่คิดอยากจะออกตอนนี้ โอกาสมันมา ข่าวดีมา ความสำเร็จมานะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะ ตำแหน่งของคนที่มีประเด็นเขาฟ้องมาว่าความสัมพันธ์คุณกับเขา บางครั้งบางคราวคุณจะรู้สึกได้ ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ทำไมเขาไม่ค่อยจะสนใจใยดีคุณสักเท่าไหร่เลย นะคะหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเรื่อยๆไหม ทำไมมันเป็นการคบหาแบบพึงพอใจกันแบบเรื่อยๆ นะคะอยากจะมีความชัดเจนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะเรามองว่าคุณอยากจะมีความชัดเจนค่ะเพราะว่าคุณใจของคุณนะคุณอยากจะสร้างครอบครัวแล้วอะโดยเฉพาะคนที่เป็นแค่แฟนกันน่ะนะคะแต่ถ้ามันไม่ชัดเจน คุณจะตัดสินใจแล้วล่ะว่า แบบนี้มันไม่แฟร์สำหรับคุณ คุณจะได้มีโอกาสมีทางเลือกใหม่ๆรักใหม่ๆ ที่คุณต้องการความชัดเจน นะคะบางคนกำลังตัดสินใจ นิ่งๆเว้นระยะห่าง เว้นระยะห่างเพื่อดูซิว่าเขาจะมาเคลียร์ความชัดเจนกับคุณมากขึ้นกว่าเดิมไหมนะคะมาตกลงอะไรกับคุณมากขึ้นกว่าเดิมไหมบางคนกำลังนิ่งๆเว้นระยะห่าง นะคะส่วนบางท่านที่ห่างแล้ว บางท่านที่ห่างเลยโอกาสใหม่มานะคะ ต้องบอกว่าโอกาสใหม่มาค่ะ คุณก็อาจจะรู้สึกได้ว่ามีใครเข้ามาใหม่ๆเป็นคอนเน็กใหม่ๆเข้ามาคุยแหละคุยทำให้คุณได้รู้สึกว่าสบายใจทำให้คุณได้รู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสของเราเนาะเราก็ลองคุยดูเผื่อรักใหม่อ่ะมันจะเป็นอะไรที่ว่ามันมีสิทธิ์มีโอกาสเป็นไปได้ในอนาคตวันข้างหน้านะคะนี่ก็คืออารมณ์ของชาวพิจิกสำหรับคนที่มีประเด็น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ตำแหน่งความรักอาจจะสลับตำแหน่งกันได้นะคะระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำ อาจจะเป็นฝ่ายชาวพิจิกเองก็ได้นะที่เป็นฝ่ายตัดสินใจเลือกคุยกับคนอื่นน่ะ เขาคนนั้นของคุณค่ะ ตอนนี้ตัวเขา ถ้าความสัมพันธ์ของเขาเข้าใจของเขาที่มีให้คุณอ่ะมันนิ่ง มันไม่พัฒนา เรามองว่าเขามีช่องทางใหม่จริงๆมีการคุยกับคนอื่นจริงๆและเขาก็มีการคุยกับคนอื่นในลักษณะหวังผลด้วยหวังผลในอนาคตว่าวันข้างหน้าถ้าจะชัดเจนเขาเลือกตัดสินใจเลย นะคะ ก็ระวังสักหน่อยหนึ่งนะ ส่วนคนที่ตัดจบมาแล้วเขาเลือกจบกับคุณมาแล้วเนี่ยแน่นอนค่ะเขาก็ต้องมองอนาคตอยู่แล้วเขาก็ต้องมีเป้าหมายใหม่ที่เขาต้องการที่เขาหวังผล นะคะเขาอาจจะกำลังจีบใครอยู่สักคนหนึ่งดูก็ได้ หรือกำลังอยากจะพัฒนากับใครสักคนหนึ่งก็ได้โดยที่เขาหวังผลว่ามันจะมีโอกาสเป็นไปได้ที่ว่าจะชัดเจนร่วมกันนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์คุณกับเขา ไม่เปลี่ยนตอนนี้มันเหมือนจะเปลี่ยนแล้วอะ ส่วนในกรณี คนที่มีปัญหางัดข้อกันอยู่นะ เขาไม่แคร์สื่อเลยนะคะ จะห่างก็ห่างนะ เพราะเขารู้สึกได้ว่า มันก็ไม่มีอะไรที่มันบ่งบอกได้ว่าจะมาปรับความเข้าใจกันแล้วมันจะมีความสุข ไปแล้วค่ะ คนที่มีประเด็นกันเนี่ย การตัดสินใจของเขาเขาอาจจะลองทางใครทางมันดู ลองต่างคนต่างอยู่ดูนะคะเผื่อต่างคนต่างมีโอกาสมีทางเลือกให้กับตัวเองนี่คือฝั่งเขาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในใจของชาวพิจิกเลยจะสื่ออะไรให้เขารับทราบบ้างนะคะ โอ้โห มันมีปัญหานี่ ปัญหามันสะสมมาสักพักแล้วอะ เราเชื่อว่าความรักที่คุณมีให้กับเขาอะมันเป็นกับปัญหาสะสมปัญหาสะสมในลักษณะที่ว่ามันไม่ได้รับความชัดเจนตั้งแต่แรกพอมันไม่ได้รับความชัดเจนตั้งแต่แรกเนี่ยจะมาหาความชัดเจนในภายหลังเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากหรือมันไม่ดีขึ้น การตัดสินใจคุณก็ ทบทวนแล้ว เสียใจแต่จบ นะคะเสียใจแต่ไม่ง้อทบทวนแล้วอะว่ายังไงเสียเขาก็คงไม่มาเคลียร์กับคุณแน่แล้วล่ะ นะคะเขาก็คงไปมีความชื่นมื่นไปพออกพอใจไปชอบกับใครไปมีใจให้กับใครแล้วนี่คือการที่คุณคิดได้แบบนี้นะคะเราก็มองว่าการคิดแบบนี้แหละมันคือทางเลือกทางออกของคุณนั่นแหละก็บอกแล้วว่าคุณเสียใจแต่จบ เพราะคุณต้องการความชัดเจนคุณต้องการความรักที่สบายใจคุณไม่ต้องการความรักที่มันอึดอัดที่มันไม่ชัดเจนที่มันคลุมเครือแล้วต้องมานั่งคอยหวาดระแวงกันตลอดเวลาว่าจะเทกันไปเมื่อไหร่นะคะคุณต้องการ เรามองว่าชาวพิจิกในหลายๆท่านต้องการความเป็นคู่รักแล้วอะ และในหลายๆท่านต้องการความเป็นครอบครัวแล้วนะคะ คือไม่ต้องการความรักแบบว่าแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันมองไม่เห็นอะไรจุดหมายปลายทางนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของชาวพิจิกนะคะ เนี่ยจริงๆค่ะรักเรื่อยๆแล้วรักไม่เห็นจุดหมายปลายทางอ่ะ มันคบกันมันก็วนอยู่ที่เดิมมันคบกันแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่มันพัฒนาไปมากกว่านี้ ทั้งที่ใจของคุณนะคุณต้องการความเป็นครอบครัวคุณอยากจะสร้างครอบครัวคุณอยากจะมีความสุขแล้วแต่เขาไม่สามารถทำตามที่คุณต้องการได้นะคะในใจก็เลยรู้สึกได้ว่าไม่เป็นไรละต่อไปนี้ เราอยู่ได้ นะคะเราอยู่ได้ค่ะ ถ้าความรักแบบนี้เราไม่เอาค่ะเราต้องการความชัวร์ค่ะจบก็คือต้องจบเขาก็ฟ้องมานะคะการจบเผลอๆคุณอาจจะสบายใจขึ้นด้วยซ้ำคุณอาจจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นด้วยซ้ำไม่ต้องมานั่งใช้ความพยายามเพื่อใครไม่ต้องมานั่งคอยรอว่าเมื่อไหร่เขาจะชัดเจนว่าเมื่อไหร่เขาจะมีคนอื่นนะคะมันกลับกลายเป็นว่าคุณรู้สึกได้ว่าคุณเบาใจขึ้นนะคะ มาดูฝั่งเขานะคะ ไม่เคลียร์ทั้งคู่ บอกได้เลยค่ะ พิจิกก็ไม่เคลียร์ละ เขาก็รู้สึกได้ละ ว่าปัญหาตรงนี้มันเลยละมันไม่สามารถมานั่งแก้ไขกันด้วยบุคคลสองคนหรือณปัจจุบันละนะคะ มันก็เป็นทางเลือกมันก็เป็นทางออกที่เขาจะไปเริ่มต้นใหม่ เพราะใจของเขาเขาก็ไม่คิดจะเคลียร์มันมาถึงทางมันเหมือนกับคนที่ว่าคบหากันแล้วมันมาถึงทางตันแล้วอะ เป็นการเลือกที่จะจบนะคะ เรามองว่าเขาเลือกที่จะเลิกลาเพราะไพ่เลิกลามขึ้นมาทั้งสองฝั่งเลย แต่ ถ้าจบแบบ จบปัญหาล่ะถ้าจบแบบจบปัญหาต่างคนต่างนิ่งล่ะ สมมุตินะ ไม่ได้เลิกลาแต่จบแบบจบปัญหาต่างคนต่างนิ่ง รอให้บรรยากาศ อะไรที่มันเป็นปัญหาเยอะๆมันเบาบางลงไปก่อน นะคะให้เวลามันผ่านไปก่อนเขาอาจจะมีการ มาปรับความเข้าใจกันได้ไหม ก็อาจจะมีการมาปรับความเข้าใจกันตกลงสถานะความชัดเจนกันได้ถ้าจบแบบนี้ เขาเรียกว่าจบปัญหา นะถ้ายังมีใจนึกถึงอดีตต่อกันอยู่แล้วถ้ายังรู้สึกว่าถึงความผูกพันในอดีตอยู่การจบแบบนี้ก็จบแบบการเคลียร์ใจกันความชัดเจนต่อกันก็ได้นะคะ แต่ในกรณีบางคนคือจบแล้วจบเลยมันไม่ใช่จบปัญหามันคือจบแบบการเลิกลา เลิกลาแล้วก็บล็อกด้วย แล้วก็ไม่สนใจด้วยต่อให้ไม่บล็อกเพราะเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาก็มีความสุขแล้วอะ ท่านที่จบ นะท่านที่จบเขามีความสุขเขาพอใจกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่เขาพอใจที่เขาไปมีความชอบกับใครใหม่ๆนะคะตรงนั้น มาดูค่ะแนวโน้มค่ะ เก็บก่อนนะ พระเจ้า พระเจ้า แนวโน้มของพิจิก วันข้างหน้านี้คุณก็คิดว่าเรื่องอะไรล่ะคุณอดทนมามากแล้วอะ คุณอดทนพยายามกับความรักครั้งนี้มามากแล้วอยู่ในสถานการณ์ของคนที่ปกปิดปิดบังหรือเขาปิดบังอะไรคุณก็ตามนะฮะแต่ตอนนี้เรามองว่าในหลายๆท่านเลือกที่จะตัดสินใจยุติความสัมพันธ์นะคะเลือกที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองสบายใจมากกว่าแล้วก็คิดว่าตัวเองอ่ะมีความเข้มแข็งมากพอนะคะ โนสนโนแคร์มีสิทธิ์เลือกอนาคตตัวเองได้มีสิทธิ์เลือกความรักครั้งใหม่ได้นี่คือบางคนที่คิดนะคะบางคนที่คิดก็ในเมื่อเราเหมาะคุณอาจจะไปส่องเจอหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าพยายามมาแล้วอ่ะ แต่เขาก็ยังมีกิ๊กกักกับคนอื่นอยู่หรือเขาต้องการไปมีใครกับคนอื่นอยู่เนี่ยไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือไปมีความชอบพอกับคนอื่นสู้ทางใครทางมันดีกว่าไหม no สน no care อย่างเดียวค่ะพิจิกนะคุณต้องการรักใหม่ๆที่ดีคุณคิดว่าคุณมีสิทธิ์เลือกรักได้เรื่องอะไรเราจะต้องทนอยู่กับความรักที่มันเป็นไปไม่ได้ นะคะเนี่ยค่ะคุณมีสิทธิ์เลือกความรักครั้งใหม่นะคะมีสิทธิ์มีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมื่อความรักที่ผ่านมามันไม่สามารถจริงๆนะไม่สามารถที่จะ ประคับประคองกันแล้วอ่ะมันไม่ไหวกับการประคับประคองนะคะ มันไม่ไหวกับการทนมากกว่าไม่ใช่ประคับประคองหรอกเรามองว่าคุณทน มาดูฝั่งเขา เหมือนกันเลย เหมือนกันนะ ทนกันแล้ว เพื่ออะไรมันจะดีขึ้น นะคะเพื่ออะไรจะดีขึ้นแต่ปัญหาของเขา กลับมองว่า เขาไม่สามารถเรามองว่าเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้จริงๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยต้องพังทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยต้องจบ จบเพราะปัญหาระหว่างคุณกับเขาด้วยไม่มีการเคลียร์กันหรือตั้งแต่แรกมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วแล้วมันสะสมมาใช้เวลามาระยะนานพอสมควรจะมาให้ชัดเจนในวันหลังเขาไม่พร้อมเรามองว่าเขาไม่พร้อมเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองเขายังคิดว่าเขามีสิทธิ์เลือกอะไรใหม่ๆแล้วก็เชื่อได้ว่าอนาคตอันใกล้ นะคะหรือปัจจุบันนี้เขาคิดว่าเขาเลือกอะไรใหม่ๆเขาคิดว่าเขาเลือกถูก เป็นการจบแบบหมดใจเป็นการจบแบบยินจำแบบว่า ปล่อยอ่ะ มันเหมือนกับคนที่ พยายามกันมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันอิ่มตัวแล้วมันหมดไฟกันทั้งคู่มันก็เลยต้องจบไหมนะคะเรามองว่าเขาหมดไฟค่ะเอาง่ายๆคุณไม่หมดไฟแต่เขาหมดไฟเพราะเขายังไม่พร้อมกับคุณ คนคนนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า คนโสดเป็นอย่างไรบ้าง ชาวโสดค่ะ โอ้โห โสดใครมีคนเข้ามาจีบบ้างเอ่ย ชาวโสดกำลังจะมีคนเข้ามาจีบนะ นะคะ หรือคุณมีคนคุยแล้วก็ได้ รู้สึกว่าการคุยกันตรงนี้สามารถทำให้คุณหวังผลได้ว่าคุณกับเขารู้สึกว่าทำไมคุยกันถูกคอจังเลยทำไมคุยกันได้ดีจังเลยทำไมไม่ต้องมานั่งใช้เวลาปรับอะไรกันเลยปรับตัวหรือปรับทัศนคติหรือต้องมานั่งเฟกอะอารมณ์ประมาณนี้ นะคะชาวโสดมีรักใหม่ค่ะ นะคะมีรักครั้งใหม่เข้ามามีคนเข้ามาจีบค่ะ มีโชคด้วยชาวโสด หรือคนที่เข้ามาจีบช่วงนี้ระวังจะให้ คุณจะได้ของขวัญนะ ได้ของอะไรจากเขานะคะ มีคนเข้ามาจีบค่ะ ไม่แน่นะวันข้างหน้าค่ะอาจจะมีแนวโน้มมีการพูดคุยกัน มีแนวโน้มมีการพูดคุยกันนะในลักษณะที่ว่า ลองมาชัดเจนไหมอารมณ์ประมาณแบบนั้นลองมาชัดเจนดีหรือเปล่าอารมณ์ประมาณแบบนี้เลยแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายจีบเขาเราก็มองว่าการที่คุณจะไปชอบใครสักคนหนึ่งมีใจมีอารมณ์ความรู้สึกชอบใครสักคนหนึ่งคุณก็หวังผลแหละกับคนคนนี้คุณก็หวังผลน่ะว่าน่าจะจีบติดบางคนเนี่ยจีบแบบสายเปย์ด้วยนะคะถ้าคุณไปจีบเขาเนี่ยคุณสายเปย์เลยไหมอะ ช่วงนี้ ถ้าคุณไปชอบใครอะเราก็มองว่าคุณอยากจะให้ของอะไรเขาสักอย่างหนึ่ง หรือมีการคุยกันลองคุยกันลองคุยกันลองไปเที่ยวที่ไหนกันดูอารมณ์ประมาณแบบนั้น นะคะ ถ้าไปเที่ยวก็แน่นอนอยู่แล้วอาจจะเป็นคุณฝ่ายสายเปย์แล้วล่ะ ชาวโสดไพ่โชคขึ้นมาอีกแล้วนะชาวพิจิกช่วงนี้จะได้เงินก้อนหรือจะได้โชคนะคะ มีการไปเที่ยวค่ะคนที่จีบกันอยู่อ่ะเดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวร่วมกันก็ถ้าไปเที่ยวร่วมกันอ่ะก็ เรียกว่า ระวังการเผลอไผล ในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะเท่านั้นเอง ระวังมีเรื่องของการเผลอไผล คือ ไม่ไปก็ไม่ได้ แต่ถ้าเขามาจีบคุณและเขาชวนคุณคุณก็อาจจะรู้สึกเฮ้ยไม่ไปก็ไม่ได้อ่ะ ไม่ไปแล้วเดี๋ยวความสัมพันธ์มันก็ไม่พัฒนาสิไม่ไปเดี๋ยวความสัมพันธ์ก็ไม่รู้สิว่าเราจะไปต่อกันได้ไหมอารมณ์ของคุณจะประมาณนี้ นะคะแต่คุณก็คาดหวังแหละคาดหวังว่าเอ้ยถ้าเขาชวนเราไปมันก็อาจจะมีอะไรที่มันไปต่อกันมากกว่านี้เพราะมันเป็นความรู้สึกชอบกันแล้วล่ะมันเป็นความรู้สึกว่าหวังผลแล้วล่ะมันเป็นความรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะได้ตัดสินใจแล้วล่ะนะคะอารมณ์ประมาณแบบนั้น มีค่ะไพ่บ่งบอกได้ว่าชาวโสดคุณมีคนมาชอบ มาดูนะคะ ว่า ใจของเขาคนนั้นที่เข้ามาชอบคุณน่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอยู่ตอนนี้ เขารู้สึกยังไงคะมาดูกันค่ะ เขาเป็นคนที่ไม่พูดนะ ตัวเองพิจิกระวังเสน่ห์แรงจนเขาแอบหึงนะ ถ้าคุณไปคุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้อ่ะ หรืออารมณ์ของเขาเป็นคนที่แบบว่า คนรักแรงอ่ะ มีใจให้กับคุณจริงๆค่ะอยากจะพิชิตใจคุณ อยากจะได้คุณเป็นแฟน นะคะ เรามองว่าอยากจะได้คุณเป็นแฟน ไม่ยากเกินไปไหมต่อให้ยากเกินไปเขาก็จะพยายาม ใครที่ มีคนจีบที่อยู่ไกลเขาอาจจะเดินทางมาหา หรือหมายถึงอาจจะมีการเดินทางร่วมกันไปเที่ยวด้วยกัน นะคะการเดินทางร่วมกันไปเที่ยวด้วยกันก็อาจจะระมัดระวัง นะคะอาจตรงนี้ต้องเรียกว่าระมัดระวังหรือเปล่าล่ะอาจจะหมายถึงการตกล่องป่องชิ้นน่ะ นะคะชาวพิจิกนะคะ แต่บางคนก็ไว้เนื้อไว้ตัวค่ะนะคะตรงนี้ก็ไว้เนื้อไว้ตัวไปเที่ยวด้วยกันได้เดินทางไปไหนร่วมกันได้การไปไหนร่วมกันอาจจะหมายถึงการได้สานสัมพันธ์ต่อนะคะการได้สานสัมพันธ์ต่อเขาฟ้องมาว่าคนคนนี้จะพยายามพิชิตใจคุณแหละจะพยายามให้คุณเปิดใจให้ได้แหละนะคะพิจิกมีโชค หลายรอบแล้วนะ รับโชคค่ะ และบ่งบอกได้ว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะกลายเป็นตัวจริงเสียงจริงของคุณในวันข้างหน้า มีแนวโน้มมากๆว่าจะได้เจอเนื้อคู่ นะคะชาวพิจิก โอ้มีโอกาสจะชัดเจนในวันข้างหน้าด้วย นะคะเรามองว่าชาวพิจิกได้เนื้อคู่นะถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะคุณอาจจะได้คนที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณด้วยแหละหรือเขากำลังมองว่าคุณน่ะน่าจะเหมาะสมคู่ควรกับเขาเขาใช้ความพยายามค่ะใช้ความมุมานะนะคะขยันขายขนมจีบขยันจะชัดเจนกับคุณนะคะตรงนี้ โอ้โห เรามองว่าเขาคนนี้เข้ามาเอาอกเอาใจคุณน่าดูเลยอะ ถ้าคุณไม่ได้ไปชอบเขาแล้วไปเปย์เขานะไปเอาอกเอาใจเขานะก็หมายถึงฝั่งเขาเนี่ยเอาอกเอาใจคุณน่าดูเลยนะคะกับความรักครั้งใหม่และเผลอๆความรักครั้งใหม่เนี่ยอาจจะเป็นอนาคตของคุณแล้วล่ะนะคะ มาดูซิ ลุ้นพิจิกมากเลยค่ะ เพราะว่า เปิดไพ่ขึ้นมาเนี่ยตายแล้วเพิ่งเห็นชาวพิจิกอะ รักใหม่โผล่ ที่ดีดีดีไหมดีจริงมีการพัฒนาในความสัมพันธ์นะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์จบกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาแล้วเขาบอกมาว่าคุณหมดทุกข์หมดกรรมแล้วความรักครั้งใหม่จะสร้างความสุขให้กับคุณเขามามอบความรักให้กับคุณค่ะ นะคะนี่ถ้าคุณเปิดใจเขาจะใช้ความพยายามแหละทำให้คุณได้รู้สึกว่าเขาไม่ได้เข้ามาหลอกลวงคุณนะเขาไม่ได้มาหลอกแบบ หลอกให้รัก แล้วก็ตีจากนะคะไม่มี นะคะไม่มีค่ะถึงเวลาความสุขของพิจิกจริงๆ เรามองว่าพิจิกคุณกำลังจะได้คู่ คุณอาจจะกำลังได้ลงเอยกับคนคนนี้ในวันข้างหน้า มีการเดินทางร่วมกัน หรือถ้าเขาอยู่ไกลเขาก็ต้องเดินทางมาหาคุณมีการเดินทางร่วมกันค่ะ นะคะ ก็ ระวังในเรื่องของการตกล่องปล่องชิ้นด้วย แต่ชาวพิจิกบางคนนะต้องบอกก่อนว่าบางคนที่เพิ่งจบกับความรักในอดีตมา คุณยังก้ำกึ่งกับตัวเองคุณยังโลเลกับตัวเองคุณยังไม่แน่ใจกับตัวเองว่าสมควรลืมอดีตแล้วก็เริ่มต้นใหม่ไหมบางคนคิดแบบนี้ที่เพิ่งจบแล้วถ้าถามว่าสมควรลืมได้หรือยังล่ะก็คุณโสดมาแล้วอะนะคะขอดูนิดนึงค่ะ สมควรมองอนาคตตัวเองค่ะอย่าเสียเวลากับการนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาที่มันยากจะเกิดขึ้น นะคะเขาตอบมาแล้วให้ปล่อยเรื่องราวในอดีตซะคิดใหม่โอกาสใหม่มาแล้ว นะคะ ไพ่พิจิกดีดี มาดูบทสรุปค่ะ ไพ่ดีมาก ไพ่บ่งบอกถึงอนาคตไพ่บ่งบอก ถึงความสุข นะคะ แต่ถ้าคนที่เพิ่งจบมาหรือเพิ่งโสดมาหรือว่าแบบไม่ค่อยจะเปิดใจให้กับใครเขาบอกมาแล้วนะอนาคตอยู่ต่อหน้าคุณนะคะ จบอดีต จบจากอดีตจริงๆ เป็นทางเลือกใหม่จริงๆที่จะทำให้คุณสมบูรณ์แบบแล้วก็มีความสุขกับใครคนหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาคุณกำลังจะได้พบคนที่ เรียกว่า อย่างไรดีอ่ะนี่แหละเขามองว่าเป็นตัวเลือกใหม่นี่แหละเป็นคนที่ ตัดสินใจถูกต้องก็ได้อดีตอาจจะพังมาอดีตอาจจะเจ็บมาแต่ตรงนี้มันคือทางเลือกใหม่คือตัวเลือกใหม่คือความรักครั้งใหม่คือโอกาสใหม่ๆที่คุณจะต้องก้าวต่อไปละที่คุณจะต้องเรียนรู้ละที่คุณจะต้องเปิดใจละ นะคะตอบมาให้แล้วนะพิจิกนะ อย่ามัวแต่ปิดกั้นตัวเองอย่ามัวแต่ไปนึกถึงอะไรเก่าๆค่ะไม่มีประโยชน์อะไรใดๆเก่าๆที่ไม่สามารถคืนมาได้แล้วเราต้องมีทางเลือกใหม่ๆเพราะทางเลือกใหม่ๆจะดีกว่าเก่าๆเก่าๆคือกรรมตอบมาให้แล้วแหละนะคะตรงนี้ มาแล้วและรักใหม่เขาฟ้องมาว่าคุณกับเขาสามารถเข้ากันได้ดี และเผลอๆจะเป็นคนถัดไปของคุณนะคะและอีกอย่างนะเขาฟ้องมานะคะชาว พิจิกค่ะ อะไรก็ตามที่คุณเคยเจอปัญหา อะไรก็ตามที่คุณเคยขาดหายไปในเรื่องของความรักเขาจะมาเติมเต็มคุณ นะคะ ส่วนคนเพิ่งโสด สมควรแล้วหรือยังที่คุณจะปล่อยเรื่องราวในอดีต สมควรไหมที่คุณจะต้องเอาอดีตมาเก็บไว้เป็นความทรงจำแบบเจ็บๆไม่มีประโยชน์อะไรใดๆเลยทำให้ใจของคุณไม่มีความสุขเปล่าๆนี่คือชาวโสดถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงของคุณแล้วที่สำหรับคนที่เพิ่งจบมาแล้วยังนึกถึงอดีตนะเขาฟ้องมานะคะว่าวันเวลาเนี้ย เวลาทำงานไปแล้วดวงชะตาค่ะอันนั้นเขาเรียกว่าดวงชะตานะคะดวงชะตาทำให้คุณ นะคะพบโอกาสใหม่ๆพบสิ่งใหม่ๆพบความสุขที่คุณรอคอยนะคะโอเคนี่ก็คือเรื่องราวพิจิกทั้งหมด ก็สรุปแล้วคนโสดเปิดใจได้นะคะไม่ใช่เปิดใจไม่ได้นะใครที่รู้ตัวว่ามัวแต่คิดถึงอดีตสมควรแก่เวลาแล้วเวลาเขาทำงานแล้วถึงจุดเปลี่ยนแปลงแล้วหมดเวลาของความทุกข์แล้วได้เวลาของความสุขแล้วนะคะก็น่าจะมีประมาณนี้ค่ะก็ช่วงนี้นะคะอยากจะประชาสัมพันธ์ว่ามีคลิปพิเศษลงนะคะคลิปพิเศษคือคลิป ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง แล้วก็ ที่จะตามมาก็คือมีเรื่องของ ดาวราหูย้ายราศี นะคะดาวราหูย้ายราศีเป็น สำคัญนะคะเป็นครั้งใหญ่สำคัญอยู่แล้วราหูปีครึ่งย้ายนะคะก็เวลาผ่านมารวดเร็วมากเลยปีครึ่งละเพิ่งย้ายไปแบบเองอ้าวจะปีครึ่งละนะคะก็ไปติดตามฟังกันได้ใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปก็แค่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะขอบคุณมากๆสำหรับ FC นะคะที่ส่งกำลังใจเข้ามาที่ยังติดตามกันอยู่แล้วก็ FC ใหม่ด้วยขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ